สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยเด่นบน3ตัวมา 1-3 ตัวนะครับสูตรนี้เก็บสถิติทั้งหมด24งวดล่าสุดนะครับผิดแค่หนเดียวนะครับเริ่มเก็บสถิติตั้งแต่วันที่16ธันวาคม2565ถึง16ธันวาคม2566นะครับ สูตรนี้ ที่เอามานำเสนอให้ดูคือ9งวดล่าสุดนะครับ9งวดล่าสุดจะไป ถูกหลักร้อยซะเป็นส่วนใหญ่สรุปแล้วสูตรนี้ก็คือสูตรเด่นร้อยนะครับ แล้ว สูตร นี้วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับนำหลัก10ของเลขหน้าครั้งที่1นะมาเพิ่มแต้มลดแต้มนะจะได้เลขทั้งหมด3ตัวนะครับ อย่างเช่นงวดวันที่16สิงหานะครับ เลขหลัก10ก็คือเลข6นะนำไปเพิ่มแต้มลดแต้มจะได้เลข5 6 7นะฮะเลขที่ออกคือ7 8 2ก็ไปถูกเลข7นะ ตามที่ไฮไลท์ไว้นะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ จะมีเลขตัวที่1ก็คือ เลขหลัก10นะ ของเลขหน้าครั้งที่1คือเป็นเลขเราให้เป็นเลขตัวที่1นะครับแล้วก็ เลข5นะฮะ ก็ให้เป็นเลขตัวที่2นะครับแล้วก็เลข7เราให้เป็นเลขตัวที่3นะครับ แล้ว เลขตัวที่2นะ ก็จะเป็นเลขเด่นนะครับเพราะว่า จาก9งวดล่าสุดก็ถูกไปถึง5หนนะครับแล้วเลขตัวที่3ก็เป็นเลขเด่นเช่นกันนะครับ ก็จาก9งวดล่าสุดก็ไปถูก ถึง5หนนะครับ ส่วน เลขตัวที่1นะครับ ที่เป็นหลัก10ของเลขหน้าครั้งที่1เราก็ให้เป็นเลขรองนะเพราะว่า9งวดล่าสุด ถูกแค่หนเดียวนะครับ เราก็ไปคิดงวดวันที่30ธันวานะครับ หลัก10เลขหน้าครั้งที่1ก็คือเลข5นะครับนำไปเพิ่มแต้มลดแต้มจะได้เลขทั้งหมด3ตัวก็คือเลข4เลข5เลข6นะครับตามที่เราเกริ่นไว้ข้างต้นก็คือ เราจะให้ เลขตัวที่2กับตัวที่3นะ เป็นเลขเด่นนะครับเพราะว่า9งวดล่าสุดถูกไปถึง10หนใช่ไหม10หนนะครับ เพราะว่า มีงวดที่วันที่16ธันวานะครับแล้วก็งวดวันที่16ตุลานะครับจะ มาทั้งหมด3หลักเลยนะครับ ส่วน1 2 3 4 5 6 7นะฮะจาก9งวดล่าสุดนะครับ ก็จะมี7งวดที่มาแค่หลักเดียวนะครับแล้วก็2งวด มาครบทั้ง3หลักนะครับ โอเคครับผมสรุปก็คืองวด วันที่30ธันวานะครับเราจะได้เลขทั้งหมด3ตัวก็คือเลข5เลข4เลข6นะครับ จะมีเลขตัวที่2กับตัวที่3เป็นเลขเด่นนะครับก็คือ เด่น เลข4และเลข6นะฮะเลขรองคือเลข5นะครับผมโอเคครับผม จัดชุดนะครับ ได้เลข408นะครับ480แล้วก็608 680แล้วก็508นะครับแล้วก็580นะ หลายคนคงสงสัยว่า08กับ80นี่มายังไง ขอให้ย้อนไปดู คลิป ก่อนหน้านี้นะครับที่เรานำเสนอไปเป็น10หน่วย10หน่วยนะเลข10หน่วยบนนะครับ ที่ผมนำเสนอไป2สูตรนะครับก็จะได้เลข08นะโอเคครับผม แล้วก็ ที่เราบอกไปก็คือเลข4นะ408นะ480แล้วก็608นะ680ก็จะเป็นเลขเด่นไปนะครับส่วนเลข508 580ก็จะเป็นเลขรองนะครับตามที่เราเกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ แล้วก็ สุดนี้นะครับ ให้ฟันฉับไปอีกทีนะครับ สูตรเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็น สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ เป็น สูตรล่างบน มา2ตัวนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็ สูตรนี้จะ คิดง่ายๆนะครับนำ เลข อะไรล่ะ ขออภัย ขอคิดอีกรอบ สูตรนี้นะครับ นำเลข3ตัวบนนะครับ แล้วก็นำเลข ท้ายนะครับ เลขท้าย ครั้งที่2นะครับ อันนี้เป็น3ตัวบนนะครับแล้วก็ เลขท้ายครั้งที่2เลขท้าย ครั้งที่1นะครับนำ หลักร้อยนะฮะมาบวกกับ เลขหลักสิบ เลขท้าย ครั้งที่1นะครับ7บวก6ก็จะได้3นะฮะตัวรองก็คือเลข4นะครับ ที่เรา คิด สูตรนี้นะครับที่เราให้ไป3เลขก็คือ5 4 6 4 6เป็นเลขเด่นนะฮะเลข5เป็นเลขรองนะครับ แล้วก็มาชนกับสูตรนี้นะครับ ที่เป็นเลข4นะครับ ฟันฉับอีกทีก็คือ สูตรชนก็คือเลข4นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ เลขชนก็คือเลข4นะครับความน่าจะเป็น ก็คือ4มา มีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากนะครับ408กับ480นะครับผม นำไปซื้อ หวยลอตเตอรี่กันได้เลยนะครับ โอเคครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณที่รับชมจนจบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้ ต้องขออภัยด้วยรู้สึกเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบขอทุกคนที่มาดูคลิปนี้ถูกหวยรวยทรัพย์วันนี้กันทุกคน สวัสดีครับ